สวัสดีครับเพื่อนครับวันนี้ผม WutJC บูรพาครับวันนี้พาเพื่อนมาปลูกข้าวไร่ฮะหลังจากที่ผมได้ ไถไปแล้วได้ใช้รถไถมินิไถแล้วก็ได้คาดไปเมื่อคืนถ่ายคาดไปเมื่อคืนแต่ไม่ได้ถ่ายคลิป ก็เดี๋ยวผมจะมาทำเป็น EP เลยฮะเป็นข้าวไร่ที่ปลูกในแปลงทุเรียนระยะชิดแล้วก็จะมีมะละกอมีข้าวโพดอีกฮะในแปลงนี้เดี๋ยววันนี้ปลูกข้าวไร่ก่อนทำเทคนิคปลูกข้าวไร่ก่อน ผมก็จะวัดแล้วก็ขึงเชือกนี่ฮะผมก็จะวัด ใช้ไม้ไผ่เนี่ยวัดคร่าวๆฮะ ไม้ไผ่นี่วัดคร่าวๆนะฮะนี่ฮะแล้วก็ใช้เชือกแดง ขึงยาวเลยหัวท้ายนี่ฮะผมจะได้อยู่ประมาณ ขึงไปนู่นเลยนะฮะ ผมก็จะได้อยู่ประมาณ4แถว4แถวนี้ฮะผมใช้ข้อไม้ไผ่เนี่ย ข้อไม้ไผ่เนี่ยฮะ ระยะของข้อไม้ไผ่นี่วัดเลยก็จะได้1แถว2แถว3 4แถวเนี่ย4แถวผมจะได้4แถวนี้อยู่ เนี่ยร่องนึงเนี่ยผมจะได้อยู่4แถว นี่4แถวแล้วเดี๋ยวตรงกลางผมว่าจะใส่ข้าวโพด ก็ใส่ให้มันแน่นไปเลยก็แล้วเดี๋ยวก็จะเปิดเป็นแบบเทปน้ำพุ่งเดี๋ยวลองดูก่อนถ้าน้ำพุ่งไม่ work ก็เดี๋ยวจะตีน้ำเหวี่ยงเลยก็คือเดินท่อกลางนี่เดินท่อกลางแถวโกโก้นี่แล้วก็ตั้งหัวน้ำเหวี่ยงเลยเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาเลย อ่ะอันนี้ผมจะมา ทำ คืนนี้ผมปลูกไปแล้ว นี่ผมปลูกไปแล้วนะผมก็ใช้ท่อแป๊บ ที่ผมทำเนี่ยปลูกไปแล้วนี่ฮะ ผมก็ลองแทงปลูกไปแล้วก็คือเขาเรียกไม้กระทุ่งไม้กระทุ้งอะไร <laughs> ที่ปลูกนะผมก็ ไม่เกิดไม่ทันตรงนี้ก็ถามแม่ถามอะไรแล้วก็มาลองทำเอง นะแล้วก็มาเก็บ ไว้ด้วยให้คนรุ่นหลังดูด้วยฮะเดี๋ยวมาเปิดคลิปเปิดอะไรจะได้ มาเป็นความรู้ของเขาในแนวทางการทำข้าวไร่แต่ข้าวไร่ผมไม่ได้แช่นะชุดนี้ผมจะไม่ได้แช่ฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูข้าวของผมนะ เดี๋ยวจะให้ดูข้าวของผมนี่มันเป็นล็อก นี่เดี๋ยวดูอุปกรณ์ผมก่อน อุปกรณ์ก็จะมีไม้กระทุ้งนี่ เขาเรียกไม้กระทุ้ง ผมก็จะใช้ตัวท่อ PVC นิ้วครึ่ง ท่อนิ้วหนึ่งตัวเขาเรียกต่อตรงนะต่อตรงรถ2 นิ้วรถนิ้วครึ่งนี่ฮะก็จะเป็นปากอย่างนี้อันนี้ก็เป็นท่อนิ้วครึ่งเอ้ยเป็นท่อนิ้วฮะ2 นิ้วรถนิ้ว <laughs> พูดผิด2 นิ้วนิ้วนี่เป็นท่อนิ้วแล้วก็จะบากเป็นปากอย่างนี้ปากแหลมๆอย่างนี้ฮะเพื่อจะเอามาแทง เพื่อจะมาแทงดินแล้วงัดแล้วก็เอาข้าวหยอดตรงนี้ฮะเดี๋ยวผมให้เพื่อนดูนะ นี่ข้าว อันนี้เป็นข้าวที่ผมสั่งมา ในเว็บที่สั่งมาแล้วก็เป็นข้าว ข้าวไร่ข้าวเหนียวแล้วเป็นข้าวเหนียว เป็นข้าวปลานิลลาย เอ้ยปลาซิวลายแล้วก็จะมีข้าวก่ำข้าวก่ำจะเป็นข้าวสีขาวๆอีกสายพันธุ์หนึ่งข้าวก่ำจะอยู่แปลงนู้นอันนี้จะเป็นแปลงปลานิลลายที่ผมทำนะแล้วก็เดี๋ยวจะมีข้าวโพดกินฝักด้วยจะลองดูอันนี้เป็นแนวที่ผม ผมไม่ได้เก่งเรื่องการทำเกษตรแบบพืชล้มลุกเพราะผมจะปลูกแต่สวนอย่างเดียวอันนี้จะมาทดลองทำแล้วก็เดี๋ยวจะใช้ตัวปุ๋ยหว่านก็คือเป็นตัวฮิวมัสหว่านไปก่อนเลยแล้วเดี๋ยวจะมาใช้ตัว1อินทรีย์คือจะผสมใส่กันด้วยเอาฮิวมัสหว่านปรับทั้งผืนเลยแล้วเดี๋ยวจะใช้1อินทรีย์ใส่ตามต้นแล้วเดี๋ยวก็จะมาใช้ตัวน้ำหมักฮอร์โมนปลาหมักแล้วก็เป็นตัวสูตรทีกรีนที่ผมทำพ่นชุดนี้ทั้งแปลงเลยผมจะทำของผมเป็นแนวปลอดภัยเพราะผมทำลำไยแล้วก็คือมันไม่มีสารตกค้างแสดงว่าเราทำได้แล้วก็ทำตรงนี้เลย อ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ก่อนอื่นผมจะเอาข้าวมาอยู่ประมาณนี้ นี่ฮะข้าวมาอยู่ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยว เอาตัวนี้เสียบ เดี๋ยว ไม่ค่อยถนัดเลยนะมันเอียงๆแล้ว จุ๊บ นี่ ก็ ผมก็จะวัดพอประมาณนะฮะ ก็กะเอาประมาณสัก30เซนประมาณนั้น20-30เซน ผมจะนี้เลยแล้วก็แทงเอียงๆหน่อยงัดขึ้น งัดขึ้นแล้วก็หยอดข้าวลงไปประมาณ 6-7 เมตรฮะตรงนี้เสร็จแล้วเราก็กบ อย่างเงี้ย งัดขึ้นแทงไปปุ๊บ7 เมตรแล้วกบฮะ แทงตามเส้นที่เราวางไว้ฮะ หยอดไปปุ๊บแล้วก็กบนี่ครับ ปุ๊บ กบ เดี๋ยวพาเพื่อนมาดูใกล้ๆนะ แป๊บนึงเดี๋ยวสต็อปไว้ก่อน ก็จะให้เพื่อนดูใกล้ๆนะผมจะแทงเอียงๆหน่อยแทงอย่างนี้ฮะแทงเอียงๆแทงอย่างนี้ครับปุ๊บเนี่ยปากฉลามจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็แทงเอียงปึ๊บ แล้วงัดขึ้นนิดนึงผมจะเป็นโพรงพอเป็นโพรงปุ๊บอันนี้ผมหยอดข้าวลงไปแล้ว ปึ๊บ ผมดึงขึ้นฮะแล้วก็ลูดกบ ลูดกบอยู่ประมาณนี้ผมไม่ได้ไปฝังลึกมากเพราะของผมมันเป็นดินที่พรวนแล้วนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูเม็ดข้าวเป็นดินที่พรวนแล้วนะมันก็เลย ไม่ค่อยมีปัญหานี่เม็ดข้าวมันก็อยู่อย่างนี้แล้วเดี๋ยว เห็นไหมเอ่ย เม็ดข้าวไปไหนแล้วครับอ๋อนี่ เนี่ยเม็ดข้าวผมก็อยู่อย่างนี้ ก็จะลงไปไม่ลึกเท่าไหร่ เนี่ยก็จะแทงอยู่อย่างนี้ครับเดี๋ยวดูแบบ กล้องมันมองไม่เห็นเนาะ <laughs> เดี๋ยว เพื่อนดูนะฮะก็ตามแนวเส้นที่ผมทำไว้ คือ ตามแนวเส้นนะ แล้วก็แทงนะ ปึ๊บกะเอาปึ๊บแทงงัดแทงปึ๊บงัด หยอดครับ แล้วก็ลูดมากบเลยฮะอันนี้คือการเทคนิคที่เรากระทุ้งข้าวไร่คนเดียวนะกระทุ้งปลูกข้าวไร่คนเดียวแต่อันนี้ผมพรวนแล้วมันก็เลยแบบแทงง่ายเพราะดินมันไม่แข็งนะฮะ แต่มันก็มีหลายเทคนิคหลายแนวทางแต่ผมไม่ค่อยรู้ก็ผมเอาแนวทางที่ผมทำแล้วก็ประยุกต์ไปนะฮะ ก็คือเราทำคนเดียววางเส้นก่อนแล้วก็ทำตามเส้นนี่ฮะ ก็อยู่ประมาณนี้ นี่ฮะ เอากะพอประมาณไม่ต้องเอาแบบเป๊ะๆก็ได้ฮะเสร็จแล้วก็กบ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ ถ้าทำเพื่อนทำที่กระทุ้งให้มันยาวหน่อยก็ได้ฮะก็มันจะได้ทำงานง่ายหน่อยฮะตรงนี้มันจะได้ไม่ต้องมาทำให้มัน ก้มหลังมา <laughs> ก็ผมก็ทดลองก็ส่วนใหญ่ก็ไม่เคยทำในแนวนี้ก็เดี๋ยวจะมาลองดูแล้วเดี๋ยวตรงกลางนี่ก็ผมว่าจะปลูกเป็นมะละกอฮอลแลนด์ ตรงกลางที่อยู่ในร่องโกโก้นี่ฮะก็จะปลูกเป็นมะละกอฮอลแลนด์แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นข้าวไร่ที่ผมไถแล้วก็จะดูว่า มันจะได้อยู่ประมาณไหนฮะก็พยายามทำในหลายรูปแบบเพื่อที่จะให้มีอาหารไว้หล่อเลี้ยงชีวิต ในยามที่ เงินไม่มีค่าในณเวลาหนึ่งมันอาจจะเกิดวิกฤตได้คือเงินมีค่าอยู่แล้วแต่เงินอาจจะใช้ซื้ออะไรไม่ได้ในจุดหนึ่งที่คนต้องการอาหาร เพราะว่าอย่างที่มันเกิดภาวะวิกฤต อย่างโรคโควิดเนี่ยนะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะหยุดได้มันจะหยุดแค่ไหน หรือมันจะไปได้แค่ไหนแต่ถ้าเรามีอาหารไว้เรามาแลกเปลี่ยนกัน มันก็จะทำให้เราอยู่ได้อยู่ประทังชีวิตได้ ผมมีข้าวเพื่อนๆมีปลา มีผักเรามาแลกเปลี่ยนกันผมว่ามันก็ยังอยู่ได้ในเมื่อ ถึงจุดหนึ่งแล้วทุกคนแค่ต้องการกินเพื่ออยู่ประทังชีวิตแต่ไม่ต้องการอย่างอื่นแล้วเนี่ยตรงเนี้ยผมก็อยากจะมาทำเป็นแนวทางในอนาคตแต่ว่า ถ้า มันผ่านไปแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราก็เป็นเก็บไว้เป็นแนวทางของเราเป็นความรู้ในการปลูกข้าวไว้กินแบบปลอดภัย ไม่ต้องไปยังไง คือมันจะได้ทำเองแล้วปลอดภัยไม่มีสารพิษตกค้างเราจะลดต้นทุนเรื่องไม่ต้องไปซื้อเขาไม่ต้องอะไรก็คือเรากินในครอบครัวเนี่ยได้ในพื้นที่ที่มีเล็กน้อยเราก็สามารถจะทำได้เดี๋ยวนี้มันก็มีเครื่องสีเครื่องอะไรที่มา ยังไงมาใช้แบบ คือมาสีข้าวได้อัตโนมัติตรงนี้มันก็ทำให้เราจะยังไงอยู่ครอบครัวได้อยู่ข้างบ้านได้โดยที่เดี๋ยวนี้เครื่องเกี่ยวแล้วก็ใช้เครื่องตัดหญ้าเกี่ยวหรือว่าเกี่ยวเองแล้วก็มีเครื่องสีที่สำเร็จแล้วไม่ต้องไปพึ่งโรงสี เราก็สามารถจะมามีอาหารกินทุกอย่างได้อันนี้ก็เป็นแนวทางที่ผมอยากจะทำเก็บไว้เพื่อลูกเพื่อหลานด้วยในอนาคตเพราะว่าการเรียนรู้แบบนี้ ส่วนต่อไปในอนาคตผมว่าเขาจะไม่ค่อยได้ลงมาใช้ชีวิตจริงอย่างนี้แล้วเขาจะอยู่แต่ ในโลกโซเชียลในอะไรของเขาตรงนั้นมากกว่าแล้วชีวิตจริงเขาจะเอาชีวิตรอดไม่ได้ที่ผมมองนะผมก็เลยอยากมาทำเป็นแนวทางเก็บไว้ ถือว่าถ้ามันดีก็เก็บไว้เป็นแนวทางสำหรับคนอื่นได้ หรือว่าเห็นว่ามัน ยังไงคืออยากทำเก็บไว้ฮะประมาณนี้แล้วกันก็ยังไงผมฝากไว้หนึ่งคลิปนะฮะเป็นคลิปนี้ก็เป็นคลิป ปลูก ข้าวไร่แบบคนเดียวก็คือ ทำอุปกรณ์กระทุ้งแบบในแนวของผม ตรงนี้ก็จะมา ทำปลูกไว้แบบนี้ <laughs> ก็ยังไม่รู้จะสำเร็จแค่ไหนก็เดี๋ยวจะมาลองดูนะครับ ก็เพื่อนฝากอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะฮะจะได้ไม่พลาด EP ต่อไปนะฮะในการปลูกข้าวไร่ ในแปลงทุเรียนระยะชิดของผมนะครับ สวัสดีครับ